โยมคิดว่ามันถูกแล้วเหรอ คิดให้ดี ผู้หญิงที่เขาอุ้มท้องโยมมา ผู้หญิงที่เลี้ยงดูโยมมา ผู้หญิงที่โยมเรียกเขาว่าแม่เนี่ย คำว่าแม่คำนี้ มีความหมาย ขอขยายสรรพนาม ตามกุศล เป็นประตูก่อเกิด กำเนิดคน สาธุชนเรียกว่า มาตุคาม คำว่าแม่ แม่นิวัต สวัสดิผล ปราดนิพนธ์ อุประไมย ไว้ล้นหลาม วีรบุรุษ ยุทธการ ชาญสงคราม ยังใช้นามแม่ทัพ บังคับรบ สายนาทีที่แน่ๆ เรียกแม่น้ำ ข้าวทุกคำ เขายังเรียกแม่โพสพ หัวแม่มือ หัวแม่เท้า เข้าสมทบ ผืนพิภพที่ว่าแน่ ยังเรียกแม่ธรณี ครอบครัวของเรา เหลือกันเพียงเท่านี้แล้วโยม หยุดแล้วมาบวชอยู่กับอาตมา มาส่งบุญให้พ่อเราดาว หยุดเถอะน้องอาตมาขอแล้วหยุดเถอะ
หยุดเถอะลูก ดาว ดาว
ดาวขอโทษแม่ ดาวขอโทษแม่
อโหสิกรรมนะลูก ดาว
เจริญพรนะโยม เจริญพรนะโยมนะ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ขอวอนพระพุทธองค์ช่วยปลดปลงไฟโลกี ขอวอนพระบารมีช่วยดับไฟ ในใจคน กำลังลามเผาไหม้ใจมนุษย์ไม่ลุกโชน พุทธังสรณังคัจฉามิ กำลังลามเผาไหม้ใจมนุษย์ไม่ลุกโชน พุทธังสรณัง คัจฉามิ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ
ไฟบรรลัยกันที่ครอบงำในใจคน พาให้เวียนวนคิดฆ่าแกงกันตาย มุ่งแต่จะทำความชั่วร้าย สร้างความงมงายจนลุ่มหลง
ชนชาวไทยที่มีเมตตา รี วอนบารมีเป็นที่พึ่งสูงส่ง
จงลงมาดับ ไฟนรกให้สิ้นลง
พุทธังสรณัง คัจฉา ม
จงลงมาดับไฟนรกให้สิ้นลง
ิ พุทธังสรณัง คัจฉามิ พุทธังสรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ
อาตมา ขออโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญด้วยนะ โจรกลับใจ